มันอร่อย สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบแกมอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมากันแบบไกลๆไกลๆหน้าสดๆเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้ากันนะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้แอมจะพาเพื่อนนะคะไปกินบุฟเฟ่ต์เนื่องจากขอกันมาเยอะมากๆจริงนะ คลิปที่แล้วที่แอมพาไปกินบุฟเฟ่ต์นะคะที่โรงแรมยอดวิวแบบ สองแสน กว่าเกือบ สามแสน คือแอมตกใจมากเลยวันนี้ก็เลยจะไปจัดบุฟเฟ่ต์อีกนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขอแต่งหน้าก่อนเลยนะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะแอมจะไม่ใช้รองพื้นนะคะแล้วก็ไม่ใช้คอนซีลเลอร์ด้วย สังเกตเบ้าตานะคะลึกเวอร์ แต่ว่าเรานะคะจะมาใช้แค่แป้งตัวเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วขอบอกเลยว่าแป้งตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเทคโนโลยีนะแบบ Photo Light นะคะ คือช่วยสะท้อนแสงกระจายแสงนะคะ เวลาที่ถ่ายรูปเนี่ยสวยนะคะ โดยไม่ต้องพึ่งแอปเลยนะคะ นั่นก็คือนี่เลยมีว่านะคะ Long Lasting Matte Powder นะคะ เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกบวกนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวจะมาแกะกันเลยนะคะ ซึ่งขอบอกเลยนะคะ ว่าแป้งตัวนี้เนี่ยเขามีเบอร์ให้เลือกเยอะมากๆ เปิดออกมา นี่เป็นตัวกระจกนะคะ มีพับมาให้ด้วยนะคะ พับเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ซึ่งเบอร์ที่แอมถืออยู่นะคะ จะเป็นเบอร์สามนะคะ สวอตให้ดูนิดหนึ่ง อันนี้คือเบอร์สามนะจ๊ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแป้งเขามีทั้งหมดสี่เฉดสีด้วยกันนะ แล้วก็อยากนำมาพูดถึงนะ เนื่องจากปกติแล้วเนี่ยแป้งที่เราเจอในท้องตลาดทั่วไปส่วนใหญ่เขาจะมีแค่ประมาณสองเบอร์ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เนี่ยมีถึงสี่เบอร์นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะผิวขาวนะคะ ไปยันผิวแทนเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะว่าแต่ละเบอร์เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ อันนี้คือเฉดสีเบอร์หนึ่งนะคะ นี่เบอร์หนึ่งก็จะขาวๆหน่อยเนาะ แป้งตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นแป้งเนื้อ matte นะคะ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะ แล้วก็ติดทนนานนะคะ รวมถึงไม่ทำให้หน้าเป็นคราบด้วยนะ อันนี้คือแป้งเบอร์สองนะจ๊ะ นี่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามต่อมาเบอร์สุดท้ายนะคะ จะเป็นเบอร์สี่นะคะ ก็คือเบอร์ที่เข้มที่สุดนั่นเองนะ แต่ว่าเนื้อแป้งเขาจะออกเป็นเนื้อโทนเหลืองอะ่ะ เพราะฉะนั้นใช้แล้วหน้าแบบไม่ลอยไม่เทาแน่นอน อุ้ยแต่สีเขาทำมาดีมากเลยเพื่อนๆ จะลงบริเวณใต้ตาก่อนเลย แอมจะใช้เบอร์สามนะคะ ในการลงบริเวณใต้ตานะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะปกปิดได้ดีแค่ไหนนะ เดี๋ยวจะ tap นะคะ ให้ดูก่อนนะ โว้ โห อันนี้คือการปกปิดของเขาเพื่อนๆ ต้องพูดอะไรกันอีกไหมอะแอมว่าจริงๆสิ่งที่โชว์อยู่มันก็น่าจะเห็นแล้วนะว่าเขาปกปิดใต้ตาหายไปเลยจ้า เดี๋ยวจะทาหน้าก่อนนะ อันนี้คือการปกปิด แน่นมากทุกคน เบอร์สี่นะคะ ในการทารอบกรอบหน้านะจ๊ะ พวกจุดด่างดำต่างๆนะคะเขาจะปิดได้เรียบเนียนมากเลยนะแล้วก็แป้งตัวนี้เนี่ยเขานำเข้านะคะจากประเทศเกาหลีนะตัวผงแป้งของเขานะคะอันนี้คือด้านที่ทาแล้วนะคะอันนี้คือด้านที่ยังไม่ได้ทานะเห็นไหมว่า <laughs> แน่นเวอร์ทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกแบบหนักผิวหรืออะไรนะแล้วก็มีกันแดดในตัวด้วยนะคะคือไม่ต้องใช้กันแดดซ้ำเลยนะเวลาที่ใช้เนี่ยแนะนำว่าให้กดกดตัวแป้งนะแล้วก็ค่อยๆทาไปนะ ทาหน้าแล้วก็อย่าลืมทาคอด้วยนะจ๊ะหน้าขาวอย่างเดียวไม่ได้นะคะคอต้องขาวด้วยนะการปกปิดของเขาเนี่ยคือปกปิดขั้นสุดนะแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อนะคะรวมถึงเป็นเทคโนโลยีแบบ Photo Light นะก็คือช่วยกระจายแสงได้ดีนะแล้วก็มีส่วนผสมนะคะของ Sliding Pearl ซี เอส นะก็คือเป็น Natural Radiant นะคะทำให้ผิวเราเนี่ยดูแบบมีมิตินะคะเวลาถ่ายรูปเนี่ยจะทำให้ดูสวยขึ้นนะที่สำคัญนะคะเขาเป็น long lasting นะก็คือติดทนนานไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วยนะคะเจ้าตัวมีว่าตัวนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าราคาไม่แรงเลยนะถ้าว่าคนไหนนะคะสนใจเนี่ยเดี๋ยวแอมจะใส่ช่องทางไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะเป็นแบรนด์คนไทยแต่ว่าทำเฉดสีออกมาคือครบมากนะคะมีถึงสี่เฉดสีด้วยกันเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะแต่งหน้ากันแบบไม่หนักมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกินเนาะก็ขอลงเป็นคิ้วก่อนเลยนะคะใช้เป็น Beauty คิ้ว ไปแต่งหน้ากันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะขอซูมขนตาให้ดูกันใกล้ๆนะคะมีความจริงจังมากเวอร์นะคะแล้วก็วันนี้เหมือนที่เห็นกันไปนะคะว่าไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์นะคะไม่ได้ใช้รองพื้นแต่ว่าใช้แป้งตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะเวลาที่หน้าโดนแสงธรรมชาติแล้วเนี่ยคือหน้ามันดูเล่นแสงได้ดีมากขึ้นนะแล้วก็ผิวมันดูผ่องๆนะคะก็นั่นแหละให้ดูผิวกันนะคะว่าเป็นยังไงหลังจากที่แต่งหน้าเสร็จเนาะเดี๋ยวไปเจอกันนะคะที่ร้านบุฟเฟ่เลยค่ะไปเลยตอนนี้ทุกคนเราขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะเขาจะอยู่ที่ชั้นหกนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะดังนะเรื่องกุ้งนะคะเขาจะมีแบบว่าเป็นบุฟเฟ่กุ้งเผาซีฟู้ดนะคะแล้วก็อื่นๆอีกซึ่งเดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะทุกคน มีพวกซาชิมินะคะ จัดเต็มมากโอ้โหถูกใจนะคะสายแรกอย่างเรานะคะฝั่งนี้เป็นอาหารไทยเหรอคะเป็นพวกผัดไทยเหรอคะ
เป็นสปาเกตตี้ค่ะ
อ๋อสปาเกตตี้อันนี้ก็เป็นพวกพิซซ่านะคะ นี่ แล้วก็มี อุ้ยผัดไทยนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นพวกยำเด็ดอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะคะจะเป็นพวกกุ้งนะคะหิวข้าวมากแล้วตอนนี้เพื่อนๆท้องร้องจอกๆแล้วนะคะอุ้ยขอซูมหน่อยสิที่ท่านเห็นนั่นตรงนั้นนะคะเป็นกุ้งเผาใครเป็นสายกุ้งเผานะคะโอ้โหตรงนั้นจัดเต็มมากเราวาร์ปมาฝั่งนี้เพิ่งเห็น เราชอบกินอันนี้มากกุ้งซอสมะขามนะคะแล้วก็อันนี้เป็น พะแนงกุ้งทุกคนคืออะไรเอ่ยน่าจะต้มยำกุ้งแน่เลย ใช่จริงๆด้วยนะคะอันนี้เป็นซุปมันฝรั่งนะคะโอ้ความบันเทิงกำลังจะเกิดขึ้นนะคะทุกคนอือหือ อือหือ อือหือ อือหือเรากำลังจะเริ่มแล้วนะจ๊ะโอ้โห ดูความน่ากินสิขอกินซาชิมิก่อนเลยเพราะว่าอยากมากนะคะ แซลมอนเป็นละมุน นุ่มลิ้นนะคะ อันนี้ซาบะนะ เป็นมีการโชว์กุ้งเผาด้วยอ่ะมาอีกจานแล้วจ้า โว้ว หอยตัวบึ้มๆอ่ะ ดูดิ น้ำจิ้มเขียวๆซีฟู้ดนะฮะ คือดีหอยตัวใหญ่สะใจมากเลยอ่ะเราจะบอกว่าที่เนี่ยราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แต่ว่าถ้าเกิด book มานะคะได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือหกร้อยกว่าบาทคิดดูกินบุฟเฟ่ที่ไหนมีกุ้งเผาซาชิมิมีนู่นมีนี่ หกร้อยกว่าบาทเป็นเพื่อนคือคุ้มมากถ้าใครเป็นสายบุฟเฟ่เนี่ยคือต้อง จัดเลยนะคะ หอยตัวเล็กเขาก็มีนะ น้ำจิ้มอร่อยทายซิเราได้อะไรเอ่ย ว้าวกุ้งเผาเป็นไม้แบบนี้เลยเอาจริงๆว่าถ้าใครที่ชอบกินกุ้งเผาอยู่แล้วอ่ะจะรู้ว่าโลนึงมันก็ประมาณแปดร้อยใช่ปะแต่ถ้าไปกับเพื่อนไปเป็นแบบไปกินที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะหารกันตกคนละประมาณพันกว่าบาท เพราะว่ากินทีนึงเนี่ยโลนึงมันกินไม่พออยู่แล้วอ่ะมันต้องสั่งเพิ่มคน ให้ดูตัวกุ้ง ดูมันกุ้งดิแต่ยังไม่เคยกินบุฟเฟ่กุ้งเผานะเอาจริงๆมีที่ไหนไหมเพิ่งจะเจอที่นี่นั่นแหละที่เป็นบุฟเฟ่กุ้งเผาแล้วก็ซาชิมิแล้วก็อาหารรวมๆกันหลายอย่างแต่เขาจะเน้นกุ้งนะคะกุ้งจะเยอะมากอืมปิ้งมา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 กินด้วยกันแอมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินหัวกุ้งมากทุกคนรู้นะว่ากินแล้วมันจะไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแต่เราชอบมากจริงๆ ดูดิดูดิ <laughs> อะไรเราทำอะไรลงไปเนี่ยเอาจริงเวลากินไม่ห่วงสวยแล้ว <laughs> เป็นคนจริงจังกับเรื่องกินมากกว่า เรากลับมาพร้อมกับนี่จ้า แล้วก็มีจานหนึ่งจ้าเราจะมาลองทานกันนะคะ อืมอร่อยอ่ะกินก่อนรสที่หลังนะคะนี่คือคติประจำใจนะคะส่วนกระโปรงตอนนี้คือตึงไปหมดแล้วนะร้อนมากเขาเพิ่งทำแบบใหม่ๆให้เลยเพื่อนๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ หอยหวานคือดีมากเลยอ่ะ ฟินเหมือนชนะอะไรบางอย่างมานี่สิ มาดูของหวาน ดูดิ ขนมแบบเต็มเลย นี่เราของน่ากิน อุ้ยเอแคร์เราชอบมาก เราต้องจัดเอแคร์หน่อย ไม่ไหวแล้วนะคะท้องจะแตกแต่ก็ยังคงกินต่อไปนะคะขนมไทยเปียกปูนนะคะตอนนี้เราจะต้องขอจัดเค้กส้มซะหน่อยใครนะคะรู้สึกว่ากลัวอ้วนหรือว่ารู้สึกผิดก็มากินนี่ค่ะผลไม้นะคะ แต่เราไม่ใช่สายผลไม้เพราะฉะนั้นเรากลับโต๊ะกันดีกว่าได้ของหวานแล้ว สุดท้ายมากันที่ของหวานนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาลองเอแคร์ก่อนเลยนะ เราชอบกินเอแคร์มาก ครีมครีมอะส้มคือส้มจริงจังอะใส่ส้มมาด้วยอะ อืมเค้กส้มโคตรอร่อย นิ่มมาก เดี๋ยวไปหยิบเพิ่มก่อน <laughs> บอกแล้วมันอร่อย กลับมาถึงที่บ้านกันแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณช่วงสามทุ่มกว่าๆนะ หลังจากที่แอมกินบุฟเฟ่ต์เสร็จแล้วแอมรู้สึกว่ากินแบบจนจุกเลยอะสงสัยจะกินเยอะเกินไปมันก็เลยแอบง่วงนอนไปนิดนึงนะ แต่ก็ไปนั่งชิลต่อนะคะ ตรงสีลมเนี่ยเขาจะมีแบบว่าร้านแม็กกี้ชูนะเขาจะเป็นร้านค็อกเทลบาร์นะคะ ก็ไปนั่งชิลอยู่แป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงรถติด แล้วก็กลับมานะคะจะให้เพื่อนๆนะคะดูสภาพหน้ากันนิดนึงว่า ผิวเนี่ยหลังจากที่ทาแป้งไปนะคะ สังเกตว่าผิวเขาจะให้อารมณ์แบบฉ่ำๆนิดๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้ดูหน้ามันหรืออะไรนะ ที่สำคัญเนี่ยแป้งไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็ติดทนนานดีนะ รู้สึกว่าชอบนะคะ เขาให้งานผิวสวยนะ สังเกตว่าในกล้องเนี่ยคือผิวมันดูมีมิติอะพูดไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแป้งเขาไม่ drop ไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะสำหรับแบรนด์มิว่านะคะ เป็น long lasting นะคะ matte powder นะคะ เป็นแป้งเนื้อ matte ติดทนนานนะคะ ที่สำคัญเนี่ยราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเพจเขาไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากให้แอมทำรีวิวอะไรนะคะ หรือว่าพาไปกินอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะจ๊ะ วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เมื่อเช้านะคะจะบอกว่าจัดข้าวเหนียวมะม่วงมาแต่เช้า แล้วก็กินข้าวไปสองจานนะคะ